เพื่อนๆท่านไหนอยากทำปกคลิปสวยๆไว้ใช้ในบ้านแดงมาดูวิธีทำค่ะ ก่อนอื่นให้แตะเข้าไปในแอป Canva ค่ะ จากนั้นแตะเข้าไปตรงเครื่องหมายบวก และแตะเข้าไปตรงคำว่ากำหนดขนาดเองตรงนี้ค่ะ และใส่ขนาดของเราลงไปได้เลยค่ะ ขนาดปกคลิปวิดีโอบ้านแดงจะอยู่ที่ สิบหกต่อเก้า ก็คือ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ค่ะ และ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี หลังจากใส่ขนาดเสร็จแล้วแตะเข้าไปตรงคำว่าสร้างดีไซน์ใหม่ และตรงส่วนนี้ค่ะจะเป็นแม่แบบสำเร็จรูปที่ทางแอปจัดไว้ให้เราใช้งานค่ะ เพื่อนๆสามารถเลือกใช้ในส่วนที่เราสามารถใช้งานได้ฟรีได้ค่ะตรงนี้ จากตัวอย่างที่เห็นจะสร้างแม่แบบขึ้นมาเอง ฉะนั้นจะกดปิดตรงนี้ออกไปค่ะ และเราจะสังเกตเห็นกระดาษเปล่าๆที่เราได้มาค่ะ จากนั้นแตะเข้าไปตรงหน้ากระดาษเปล่าๆค่ะ แตะให้ขึ้นมาเป็นขอบสีม่วงแบบนี้ จากนั้นแตะเข้าไปตรงคำว่าแทนที่ และเลือกรูปภาพที่เราเตรียมไว้เข้ามาสำหรับทำปกได้เลย ขอยกตัวอย่างเป็นภาพนี้ค่ะ หลังจากที่เราเลือกปกเข้ามาได้แล้ว และอยากเพิ่มรูปภาพของเราเข้าไปอีก ให้กดกากบาทตรงนี้ออกไปค่ะ จากนั้นมองดูแถบเครื่องมือทางด้านล่าง ให้แตะเข้าไปตรงคำว่าอัลบั้มภาพ และแตะเลือกรูปภาพที่เราเตรียมไว้เข้ามาได้เลย เลือกเสร็จแล้วให้แตะเข้าไปตรงคำว่าเพิ่มไปยังหน้า รูปภาพตรงส่วนนี้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากจะนำมาใช้ ให้เพื่อนๆค่ะ ลบพื้นหลังของรูปภาพให้เสร็จเรียบร้อยก่อน หลังจากที่เราค่ะนำรูปภาพเข้ามาได้แล้ว เราสามารถย่อหรือว่าขยายค่ะ ได้ตามต้องการ โดยใช้นิ้วของเราค่ะ แตะลงไปมุมด้านใดด้านหนึ่งค่ะ และลากได้เลย หลังจากที่ปรับเสร็จแล้ว และอยากเพิ่มข้อความเข้าไปอีก ให้แตะกากบาทตรงนี้ออกไปก่อน จากนั้นมองดูแถบเครื่องมือทางด้านล่าง แตะเข้าไปตรงคำว่าข้อความ และเลื่อนหาแม่แบบข้อความที่เพื่อนๆชอบได้เลย เลือกในส่วนที่เราสามารถใช้งานได้ฟรีค่ะ ขอยกตัวอย่างเป็นแม่แบบข้อความนี้แล้วกัน หลังจากที่เลือกแม่แบบข้อความเข้ามาได้แล้ว ในส่วนไหนที่เราไม่ต้องการใช้งาน แต่ลบออกได้เลย โดยแตะให้ขึ้นมาเป็นขอบสีม่วงแบบนี้ค่ะ จากนั้นแตะเข้าไปตรงรูปถังขยะ เพื่อลบในส่วนที่เราไม่ต้องการใช้งานออกก่อน จากนั้นค่ะเรามาแก้ไขข้อความ โดยให้เพื่อนๆค่ะมองดูแถบเครื่องมือทางด้านล่าง แตะเข้าไปตรงคำว่าแก้ไข และแก้ไขข้อความได้เลย พิมพ์ข้อความเสร็จแล้วค่ะ ให้แตะกากบาทตรงนี้ออกไป จากนั้นแตะเข้าไปตรงข้อความอีกครั้งหนึ่งค่ะ และเลื่อนขยับปรับข้อความของเราค่ะ หากเพื่อนๆอยากปรับระยะห่างระหว่างข้อความของเราไม่ว่าจะเป็นระหว่างตัวอักษรหรือว่าระหว่างบรรทัดค่ะ มองดูแถบเครื่องมือทางด้านล่าง และให้เลื่อนหาคำว่า ระยะห่างค่ะ แตะเข้าไปได้เลย จากนั้นปรับได้เลย จะปรับระยะห่างระหว่างตัวอักษรหรือว่าระหว่างบรรทัดเลือกปรับได้เลยค่ะ ปรับเสร็จแล้วแตะกากบาทออกไป อยากเพิ่มเอฟเฟกต์ให้กับตัวอักษรค่ะ ให้เลื่อนหาคำว่า เอฟเฟกต์และแตะเข้าไปได้เลย จากนั้นเลือกเอฟเฟกต์ตรงนี้ได้ค่ะ เลือกเสร็จแล้วให้แตะกากบาทออกไปค่ะ อยากเปลี่ยนสีให้กับตัวอักษรค่ะ ให้เลื่อนหาคำว่า สีค่ะที่เป็นตัว A ตรงนี้ค่ะ และเลือกสีที่เราอยากจะเปลี่ยนได้เลย อยากผสมสีเองค่ะ แตะเข้าไปตรงนี้ และเลือกผสมสีได้ตามใจชอบค่ะ ปรับเสร็จแล้วให้แตะกากบาทออกไป ขอยกตัวอย่างประมาณนี้ค่ะ จากนั้นเลื่อนจัดวางข้อความของเราให้อยู่ในตำแหน่งที่ต้องการได้เลย ถ้าหากอยากเพิ่มข้อความเข้ามาอีก มองดูด้านบนค่ะ และแตะเข้าไปตรงนี้เพื่อคัดลอกข้อความเพิ่มเติม คัดลอกข้อความเสร็จแล้วใช้นิ้วของเราค่ะ แตะลงไปตรงข้อความที่เราคัดลอกและลากลงไว้ข้างล่างได้เลย จากนั้นมองดูแถบเครื่องมือทางด้านล่าง และให้เลื่อนหาคำว่า แก้ไขและแตะเข้าไปได้เลย และแก้ไขข้อความใหม่ของเราได้เลยค่ะ แก้ไขข้อความเสร็จแล้วแตะกากบาทออกไป จากนั้นปรับแต่งข้อความของเราได้เลย อยากเพิ่มรูปภาพของเราเข้ามาอีกค่ะ มองดูแถบเครื่องมือทางด้านล่าง แตะเข้าไปตรงคำว่าอัลบั้มภาพ และเลื่อนหารูปภาพที่เราเตรียมไว้เข้ามาได้เลย หลังจากที่เราค่ะเลือกรูปภาพเข้ามาได้แล้ว จัดวางให้อยู่ในตำแหน่งที่ต้องการได้เลย หลังจากที่เราค่ะตกแต่งเสร็จแล้วให้แตะเข้าไปตรงนี้ค่ะ เพื่อบันทึกลงเครื่องของเราและนำไปใช้งาน เพียงแค่นี้เราก็จะได้ปกคลิปสวยๆไว้สำหรับใช้งานแล้วค่ะ เพื่อนๆลองนำวิธีนี้ไปใช้กันดูได้ผลยังไง ติดขัดตรงไหนเม้นไว้ใต้คลิปนะคะ